สวัสดีครับ ก็ วันนี้มาในรูปแบบ หนึ่งของการทำ ธุรกิจเรื่องสวนไผ่นะครับ จะเป็นธุรกิจหรือจะเป็นการใช้แรงงานเขาไม่ทราบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานรับเหมาปลูกก็ มีน้อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีหรือว่าลูกค้าที่ อยากไปปลูกเยอะๆก็ ปรับลด หรือว่าบางคนก็ยกเลิกไปเลยก็มีครับ ก็ไม่รู้จะทำไงครับ บางคนก็ มัดจำไว้ผมก็คืนให้ครับ สงสารนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เดี๋ยวได้รัฐบาลใหม่ก็ มาลงทุนปลูกไผ่กันใหม่ครับ ช่วงนี้ผมเลยก็ พาทุกท่านมาดูว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้าง สิ่งที่ผมทำวันนี้ก็คือ เป็นงานที่เคยทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมครับ ช่วงหลังก็ เว้นระยะไปบ้าง เพราะว่า อายุมากขึ้นร่างกายก็ ลดน้อยถอยลงนะครับเรี่ยวแรงไม่ค่อยมี แต่วันนี้ต้องทำนะครับ เพราะว่า ดีกว่าหายใจทิ้งเฉยๆครับ สิ่งที่ผมทำก็คือตัดไม้ลำไว้ขาย โรงไม้ตอกไม้เส้นที่หน้าสวนนะครับเขารับซื้อกิโลกรัมละประมาณ2 บาทนะครับ ตกลำนึงก็ตัดยาวประมาณ 6-7 เมตรก็ได้อยู่ครับลำละ 40-50 บาท แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์ครับ แต่ว่าก็ดีของการซื้อไม้เส้นถึงซื้อราคาถูกแต่ว่าเขาซื้อ ตั้งแต่โคนยันปลายเลยครับ เขาจะแบ่งงานเป็น2ส่วนนะครับ อย่างต้นโคนนี้เขาจะทำเป็นไม้ พวกไม้ปิ้งไก่ครับ ซึ่งเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งของเขาครับ ของโรงงานนะครับ ส่วนปลายก็ตีเป็นไม้ ตะเกียบไม้ลูกชิ้นไม้ชิ้นควันนะครับ ครับ ไปที่ ลูก พูดถึงลูกค้าผมแถวนี้ต้องการก็คือ ไม้ซางหม่นครับเนี่ยแหละครับไม้ซางหม่นก็ตัวนี้ครับ ตัวที่คัดสายพันธุ์พิเศษให้ลูกค้าไปปลูกครับ ซึ่งบางพื้นที่อาจจะปลูกแล้วอาจจะไม่ได้แบบนี้ครับ ก็ต้อง ทำความเข้าใจว่าสายพันธุ์ที่ท่านได้มา คัดสายพันธุ์นิ่งเหมือนที่ชมรมไผ่ปลูกอุตรดิตถ์เราทำหรือเปล่าครับ ก็ ทุกอย่างมีต้นแบบมีต้นตำรับนะครับ ไม่ใช่ปลูกไผ่ที่ไหนกล้าพันธุ์ที่ไหนมันจะได้เหมือนกันทุกอย่างก็ไม่เสมอไปนะครับ มันขึ้นกับการคัดสายพันธุ์ดินฟ้าอากาศ ความสมบูรณ์ต่างๆนะครับ อย่างที่สวนผมก็ ผลงานคัดสายพันธุ์ของตาบุญช่วยปิ่นนาคนะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ สังเกตดูไผ่ของผมเนี่ย สูงยาวครับประมาณนู่นแหละครับ25 เมตรครับ กิ่งกระแหนงก็จะน้อยๆตัดลำนึงก็ไม่ต้องลดตากิ่งเยอะนะครับ ก็ ตัดไปทุกปีครับ ผมทยอยตัดทุกปี ตัดขายบ้างตัดแต่งกิ่งบ้างครับแล้วแต่ลูกค้าครับ ว่างเว้นจากการ ไปรับเหมาปลูก ส่งมอบค่าพันลูกค้าก็มาตัดไม้ขายนะครับอาชีพผมก็วนเวียนอยู่กับ เรื่องการทำไผ่นะครับ เฉพาะแปลงนี้ที่ผมทำอยู่ก็24 ไร่นะครับ แค่วนตัดทั้งปี ทั้งชาติก็ตัดไม่ทันแล้วครับไม้เห็นไหมไม้ผมบางลำก็ตัดไม่ทันมันแห้งครับ ไม้พออายุครบ2 ปีมันก็เริ่มแห้งครับแต่ไม้ที่ อย่างบางลำก็แก่เกินแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ยลำเนี้ยมันแก่แต่ว่าแก่ จะเป็นที่ต้องการของพวกไอ้ ทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ก็เหมาะอยู่ครับ ส่วนถ้าลำที่จะพอใช้งานก็ลำนี้ครับ ใช้งานแต่ถ้าไม้ตีไม้เส้นก็อาจจะเป็น ผสม ขาวๆหม่นๆนิดหน่อยนะครับ เพราะตีง่ายเนื้อไม่แน่นมากครับ คือไม้ ตีไม้เส้นนี่เขาเน้นอย่าให้มันสีแดงมากครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไร แต่ส่วนมากเขาก็ คอมเมนต์มานะครับ แปลงนี้ผมตัดอยู่คนเดียวครับ ตัดเช้าตัดเย็นนะครับวันไหนเหนื่อยก็หยุดเหนื่อยก็พัก ตัดวันนึง ก็ได้ครับวันละสัก1,000 บาทนะครับเครื่องที่ผมใช้ก็ เป็นสตรีมไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมจะเห็นว่าสายไฟผมลากยาวไปเรื่อยครับ ยาวเป็น200-300 เมตรนะครับไปทั่วสวนเลยครับ ก็ไปทางหมุนที่ผม ตัดที่นี่ก็ ทุกคนที่มาจากการกระแสบันเชื่อใจได้ครับ ลำทุกลำออกตรงนี้เดี๋ยวก็ เนี่ยก็จะใกล้หน้าฝนแล้วครับเดี๋ยวก่อน ต้นฝนก็จะมีหน่อแทงขึ้นมาเต็มเลยครับ เราอาจจะเก็บหน่อไปบริโภคบ้างแจกบ้างแต่หน่อใหญ่ๆก็ไว้ครับไว้เป็นลำ เพราะว่าลำหนึ่งผมตกลำเลยพอชั่งกิโลแล้วก็60 บาทนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไปขายคนนอกขายเป็นไม้แบบไม้คัดไม้เกรดนะครับไม้แช่น้ำยานี่ก็ได้ลำละ80 บาทครับ แต่ของผมนี่ผม ตัดคัดออกครับ คัดออกไปย้ายมันแก่คืนครับเดี๋ยวแก่คืนก็เราไม่ตัดยังไงมันก็ ฆ่าตัวตายมันเองนะครับก็คือเห็นไหมครับ เห็นเหลืองๆไหมครับเหลืองๆ หมดสภาพแล้วครับเพราะผมทำไม่ทันนะครับ คุณนานผมก็เลิกจ้างแล้วครับผมเอาไปทำเรื่องกล้าพันธุ์ทั้งหมด เพราะงานไม้ลำนี่มันเหนื่อยครับบอกตรงๆมันเหนื่อยคนที่ไม่เคยสัมผัส งานนี้จริงๆก็ ยากครับ ขนาดผมอายุ50 กว่าแล้วก็ยังมา ต้องตากตามแต่ว่าทำด้วยความชอบนะครับ ก็ไม่ใช่จะทำตลอดเหนื่อยเข้าพัก กิ่งก้านผมก็บางทีก็เผาไฟบ้างโยนทิ้ง ลำกล้วยบ้างแต่ส่วนมากให้มันเน่าเปื่อยบ้าง ก็ตัดไปเรื่อยครับ มี เห็นไหมครับ ก่อนผมปลูกมั่วนะครับมีกิมซุงปนมาด้วยว่ากินหน่อแต่เดี๋ยวนี้ไม่เน้นแล้วครับกิมซุง เพราะว่าดูดิครับเอาออกยาก ต้นข้างหลังนะครับ แต่ถ้าซางหม่นนี่โอ้ทุกต้นนี่มาตรฐานนะครับ หลายคนเอาไป ปลูกเป็นไผ่ที่โน่นแต่ว่าถ้าที่อุตรดิตถ์นี่ ทุกท่านเชื่อใจแล้วครับสายพันธุ์ที่ออกจากชมรมนี้เรา รับรองเรื่องสายพันธุ์ให้ครับ มันไม่ต้องเสียเวลาครับบางท่านเอาไปปลูกแล้วมาบ่นว่าทำไมมัน ลำไม่เหมือนของที่สวนคุณ Bundit นะครับแต่ว่า ผมบอกว่าการเริ่มต้นปลูกไผ่ที่ดีก็ ต้องเน้นเรื่องสายพันธุ์หน่อยครับ ยังไงก็ ไม่ผิดหวังครับ ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากครับบางคนลดราคา ลดแลกแจกแถมแต่ว่าของถูกของแพงมันมีข้อจำกัดอยู่ครับ ก็ ถ้าสนใจก็ โทรศัพท์คุยกับผมได้ครับเรื่องสายพันธุ์ เบอร์ที่ผมใช้ประจำก็ 0881649842 นะครับ 0881649842 นะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันได้ครับท่านจะได้สายพันธุ์ที่ดีที่ต้องการ ไม้ต้องการ ตลาดแล้วก็ การจัดการง่ายครับ ตัดสางมันง่าย ไม่เหนื่อยไม่ยุ่งยาก ของผมใช้ที่สตรีมเลื่อยขนาดแค่ 11.5 นะครับ เลื่อยเครื่องเดียวเลื่อยหมดสวนเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปแถวข้างบนนะครับผมมีหลายแถวเต็มไปหมด ก็ตก24 ไร่ครับ ก็ เชื่อใจทุกต้นนะครับเพราะสายพันธุ์ที่ผมทำที่นี่ก็คือสายพันธุ์ของตาบุญช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่าน คำนึงเสมอว่าการปลูกไผ่ให้ได้ผลผลิตที่ ดีเยี่ยมเป็นที่ต้องการก็ ก๊อปปี้คนที่เคยมีสวนเคยทำสำเร็จดีกว่าครับ อย่าไปลองผิดลองถูกอย่าไปเน้นของถูกมากเกินไปครับของถูกก็ มีปัญหาเรื่องรากไม่เดินไผ่แคระไผ่แกลน อาจจะไม่ซางหม่นแท้ซางหม่นเทียมก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม้ซางมันก็เรียกทุกชนิดซางก็มาเรียกซางหม่นกันหมด ทางเชียงใหม่เชียงรายลำปางก็บางคนก็ลักไก่ครับ พวกนี้ยังมีอยู่ยังมีไผ่เพาะเนื้อเยื่อขึ้นมาอีกก็ปวดหัวครับ เพราะฉะนั้นอ่ะผมว่าก๊อปปี้คนที่เขาเคยทำดีกว่าครับ คนที่เขาทำสำเร็จ คนที่เขามีไผ่ ให้ดูจริงๆต้นแม่ให้ดูจริงๆ ที่เขาปลูกชัดเจน ปลูกทำธุรกิจปลูกขายลำ ปลูกแปรรูป เพราะฉะนั้นท่านที่คิดจะปลูกไผ่ก็ ควรคิดให้ เยอะในเรื่อง สายพันธุ์ที่ปลูกครับ ของเรานี่รับรอง โดยมหาลัยนะครับ มหาลัยเกษตรเคยมาทำการวิจัยแล้วก็รับรองให้ครับ เพราะฉะนั้นสายพันธุ์ซางหม่นที่นี่ ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะครับ ทุกต้นที่ท่านไปปลูกเนี่ย สายพันธุ์ไม่ผิดเพี้ยนครับ รูปแบบก็จะออกมาอย่างนี้แหละครับ เชื่อถือได้ครับ สูงยาวตรง การจัดการง่าย ท่านเห็นไหมครับกิมซุงเมื่อเปรียบเทียบกัน กิมซุงปัญหาเนี่ยดูดีกว่าจะตัดลำกว่าจะลื้อคอ พอหมดประโยชน์เรื่องหน่อแล้วมันก็หน่อไม่ก็เป็นแล้วมันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็แต่ก็ต้องมีครับ ในสวนที่เริ่มต้นปลูกไผ่ใหม่ๆก็ควรจะมีกิมซุงไว้กินหน่อบ้างครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาแย่งหน่อของไผ่ ซางหม่นของเราที่นี่ครับ ลูกค้ามาขอหน่อไม้จะได้เอาน่นไปกินแต่บางคนนะอยากจะกินแต่หน่อซางหม่นเนี่ยผมว่า เอาไว้เตรียมไว้ให้เป็นลำไว้ขายลำได้ราคามูลค่า เยอะๆมากกว่าดีไหมก็ บางคนก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างครับ ส่วนตัวผมปลูกไผ่เป็นร้อยสายพันธุ์ครับ เอาไปที่ไหนมาจากไหนดีเขาว่าดีก็เอามา แต่ก็มา วิเคราะห์วิจัยกับทีมงานอีกทีครับว่า มันโอเคไหมอย่างโน้นอย่างนี้มัน ตลาดมันเป็นอะไรบ้าง คอมเมนต์ลูกค้าที่เอาไปมันเป็นอะไรบ้างครับ ผมเก็บข้อมูลมาเป็น 20-30 ปีครับ เพราะฉะนั้นผมคนที่อยู่ในวงการไผ่เริ่มต้นแรกๆอาจจะวัยเฒ่า ไปแล้วอาจจะรู้จักผมกันหมดแล้วครับ แต่ถ้าน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่ วงจรในการปลูกไผ่ เพื่อขายลำนะครับ เป็นอาชีพที่ว่า บางครั้งก็เหน็ดเหนื่อยแต่ความสุขกายสบายใจเราก็เลือกได้ครับชีวิต มันไม่เครียดครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เชื้อเชิญนะครับ น้องๆมีอะไรทำ อยู่บ้าน มี ข้าวกินมีโทรศัพท์มือถือมีแอร์มี ธรรมชาติปลูกไผ่ก็สามารถสร้างรายได้เดือนละ 40-50,000 เหมือนกันครับถ้ามีสวนไผ่เองก็ผมการันตีได้เดือนคนนึงไม่ต่ำแต่ 50,000 บาทนะครับ ความหมายของผมก็คือปลูกไผ่สัก10 กว่าไร่มีเครื่อง จักตอกตีไม้เส้นเครื่องลงทุนสัก 40-50,000 ครับ มานั่งจักตอกเล่นๆวันละ 2-3 ชั่วโมงก็ทำมาขายที่ยังไงก็ของพวกนี้มันของใช้สิ้นเปลืองนะครับ ถ้าอยากขายราคาดีๆก็ไปขายพวกไม้แช่น้ำยานะครับ แล้วแต่ใครถนัดทางไหนครับแต่ที่เนี่ย เอาดีรวดง่ายโทษนะรวดเร็วขายง่ายขายดี ก็คือไม้จักตอก ไม้เกี่ยวกับงานเสียบอาหารนี่ครับ พวกนี้มันใช้แล้วสิ้นเปลืองใช้ กี่ปีกี่ชาติก็คนยังใช้อ่ะเพราะไม่มีใครจะเลิก กินอาหาร เพราะฉะนั้น สิ่งที่จำเป็นต้องเป็นปัจจัยสำคัญก็คือไม้เสียบอาหารนี่ครับ ก็ คลิปนี้ก็นานแล้วครับไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเผื่อทุกท่านลืมผมไปในวงจร การทำไผ่เพราะทำมาตั้ง30 ปีครับ บางครั้งก็เหน็ดเหนื่อยไม่ล้าก็พักบ้างครับ น้องๆหนูๆ รุ่นลูกรุ่นหลานก็มาทำกันต่อก็ยินดีครับยินดียินดี ยินดีท่านที่เคยเชิญผมไปเป็น วิทยากรบ้างอะไรให้ความรู้บ้างก็ยินดีครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปทุกครั้งนะครับ แล้วแต่ความเชื่อมั่นนะเพราะผมขายประสบการณ์นะ พูดอาจจะไม่เก่งวิชาการอาจจะไม่มีแต่ว่า ขายประสบการณ์ที่เราทำเพราะผมมาจากตัวจากศูนย์ก่อนจะมาเป็นสวนไผ่ หลักร้อยไร่ตรงนี้ครับให้ลูกให้หลานได้ทำมาหากินต่อเป็นจิ๊กซอว์ผมไม่สนใจแล้วครับว่าจะเรียนจบสูงมาจากไหนลูกหลานผมก็ ขอให้มาทำไผ่ครับยังไงก็เป็นปากท้องเหมือนป้อนข้าวตัวเอง ก็อาจจะพูดมากไปแล้วครับ คลิปต่อไปก็นำเสนอกันอีกครับ ก็เป็นแนวทางของการ ให้ท่านที่สนใจปลูกไผ่ ลองมาทำดูครับยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ครับ ครับหรือต้องการปลูกน้อยๆหรืออะไรก็ลองติดต่อมาครับเบอร์ผมย้ำอีกครั้งครับ 0881649842 แอดไลน์มาคุยกันได้ครับหรือจะมาดู วิดีโอรูปแบบรูปถ่ายในสวนที่ผมถ่ายไปนะครับ ขั้นตอนการผลิตกล้าพันธุ์ขั้นตอนทำไม้ลำขั้นตอนการแปรรูป พื้นฐานแต่ว่าขั้นตอนการแปรรูปแบบ งานวิจัยงานแปรรูปขั้นสูงผมก็ความรู้ยังน้อยนะครับ แต่ก็จะ ชี้ช่องทางให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ ทนรับฟังรับชมครับสวัสดีครับผม Bundit ทองศรีในนามของประธานชมรมปลูกไผ่อุตรดิตถ์นะครับ ครับมาที่ได้ครับที่นี่อยู่ที่ หมู่ 4 ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์หรือ มาเที่ยว ที่สวนไผ่ครับหาดสวนไผ่แก่งกระจัดนะครับ อยู่ ที่เดียวกันครับมาชมสวนไผ่มาเที่ยว ชายหาด มาดู แปลงสาธิตตรงนี้ครับ ก็มา ทีเดียวก็ครบวงจรครับสำหรับคนรักเกษตรอย่างเรา ก็ ขอแค่นี้นะครับขอโชคดีมีชัยแก่ทุกท่านทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ